แฟนฉัน The Musical เฉลิมฉลอง
ครับ
ยี่สิบ ปีของภาพยนตร์แฟนฉัน
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับกับความนี้
ตื่นตื่นเต้นมากแล้วก็สนุกสนุกมากๆนะครับต้องบอกว่าคือ
ครับ
ตอนแรกเราก็มีความกังวลนะเพราะว่าเพราะว่าภาพยนตร์แฟนฉันคือเป็น แทบจะเรียกว่าเป็นเป็นคลาสสิกนะครับเป็นเป็นที่รักของเอ่อ คนดูหนังหลายๆคนมากๆนะครับแล้วเราก็มีความกังวลเราอยากทำนะเพราะว่าเรื่องราวมันน่ารักนะครับแต่ว่าเราก็มีความกังวลว่าเอ๊ะเราจะทำได้เอ่อเอ่อถูกใจคนที่ชอบหนังไหมนะครับแล้วเอ่อ เอ่อพอเราเริ่มพอเราเริ่มที่จะทำเนี่ยเราก็เลยคิดวิธีนำเสนอให้มันแตกต่างกันออกไปปรากฏว่าผลออกมามัน คือ มันเป็นเรื่องราวเดียวกับหนังแต่ว่ามันมันก็มีชีวิตของมันเองเอ่อในความเป็น musical ในความเป็นละครเวทีนะครับซึ่งเราก็ดีใจแล้วก็ปลาบปลื้มมากคือนั่งดูนี่คือแบบเต็มไปด้วยความสุขอ่ะมันเต็มเต็มไปด้วยความสนุก
ครับ
นะฮะแล้วก็แล้วก็เด็กๆน่ารักมาก
เพราะว่า อ่าเพราะว่า cast นักแสดงในครั้งนี้ก็คือสดใสมากแล้วก็ เด็กๆนี่ก็คือมือใหม่มากๆจริงๆที่
คือคือต้องบอกว่าเด็กๆแต่ละคนเนี่ยเรา cast มานะครับเราก็ทำการ
ครับ
casting นะครับทุกคนก็จะผ่านการ audition นะครับเอ่อก็ลองดูว่าเด็กที่เคยเอ่อมีประสบการณ์อาจจะเคยพากย์เอ่อพากย์เสียงการ์ตูนร้องเพลงการ์ตูนภาษาไทยอะไรต่างๆนี้หรือว่าใครเคยใครแนะนำอะไรก็ส่งมานะครับคือคือคือแล้วก็พอมาลองเราลองมาดูแล้วก็ก็ก็คัดกรองกันมาอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็เอ่อ แล้วแล้วเราก็ปรากฏว่าพอพอมาได้ครบเซตนี่เราแบบโอ้โหเราเราดีใจมากครับเพราะเด็กๆน่ารักมากแล้วก็ที่สำคัญคือเก่งมากๆ
ยากไหมคะกว่ากว่าจะได้มา
เออก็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 คัดกันอยู่พอสมควรนะครับครับอยู่พอสมควรแต่ว่าจริงๆก็มองมองน้องไข่ตุ๋นเอาไว้จาก Golden Song นะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าน้อง acting ได้ไหมรู้ว่าร้องเพลงได้แน่ๆร้องเพราะมากๆนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่า acting จะเป็นยังไงก็เลยลองมาดูปรากฏว่าเฮ้ย acting ก็ได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบโอ้โหแบบ ลงตัวลงตัวมากๆ
ยิ่งพรีวิวที่ผ่านมาทุกเพศทุกวัยโห ชื่นชอบหมดเลยพี่บอย
ต้องบอกว่ามัน มันสนุกอ่ะมันสนุกมัน
ครับ
คือคือคือมันมันผมว่ามันมันสนุกแล้วมันมีความสุขแล้วก็ไม่ต้องคิดมากแค่ ปล่อยตัวปล่อยใจไปกับเด็กๆแล้วก็ความน่ารักของเด็กๆแล้วมันมันเป็นความสนุกที่ที่มีหัวใจ
ครับ จริงๆคนทำคนทำ production ครั้งนี้ก็ดูแบบได้พลังงานสดใสใช่ไหมพี่บอย
โอ้ยได้ได้พลังงานใหม่ๆเยอะแยะมากมายจากเด็กๆนะครับได้ความสดใสนะครับแล้วก็แล้วก็เอ่อดูแล้วชื่นใจต้องบอกว่าดูแล้วชื่นใจสมกับเป็นละครเวทีส่งท้ายปี
ครับ ครับ อ๋อสุดท้ายพี่ยังมีความสุขพี่บอยครับบอกแฟนๆหน่อยว่าแฟนจาก The Musical ตื่นตาตื่นใจมากกว่าที่ทุกคน
เติมรอยยิ้มเติมความสุข
คือ เดี๋ยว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 คอยดู reaction ของผู้คนตอนเดินออกมาก็แล้วกันว่าสีหน้าเขาจะเป็นยังไงนะครับ
อ่า ครับ
แต่ว่าบอกได้เลยว่าเอ่อรอบ preview ต่างๆ หรือ test audience ต่างๆที่ผ่านมาเนี่ย ทุกคน happy มาก ทุกคนมีความสุขกันมากนะครับ แล้วก็เอ่อทีมงานทุกคนเห็น รู้สึกเอ่อเห็นเห็นสีหน้าของทุกคนแล้วก็รู้สึกได้ว่าทุกคน happy เราก็เราก็ happy ครับ
บอยเชิญชวนทุกคนมา
ครับ อย่าลืมนะครับ แฟนฉัน The Musical นะครับ เริ่มแสดงแล้ววันนี้จนถึง ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะครับ ที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์นะครับอ่ารีบมานะครับ รีบมาครับ
ขอบคุณครับพี่บอย
ขอบคุณครับขอบคุณ
พี่บอย insert นิดนึงนะคะ